เปิดบริการอีกครั้งบรรดาเจ้าของคลินิกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะก็เร่งปรับกลยุทธ์พัฒนารูปแบบการให้บริการเพื่อเตรียมเปิดให้บริการแก่ลูกค้าโดยนายแพทย์พุทธิพงษ์ภูมิสุวรรณผู้อำนวยการ AIC Clinic ผู้ให้บริการฉีดสารเสริมเติมเต็มฟิลเลอร์เห็นด้วยกับรัฐบาลในการเดินหน้าฉีดวัคซีนแล้วก็การเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมแนะผู้ที่จะใช้บริการคลินิกเสริมความงามในช่วงโควิด -19 ที่กลับมาระบาดก็ต้องเลือกสถานที่ที่สะอาดผ่านการพ่นฆ่าเชื้อไวรัสพนักงานฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็มีการจัดระบบคิวให้คนไข้ไม่แออัดซึ่งหากเป็นสถานประกอบการแบบเดี่ยวที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับห้างก็จะปลอดภัยสูงและช่วงนี้ก็ไม่เหมาะที่จะไปเสริมความงามในต่างประเทศเพราะการเดินทางบ่อยๆก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อกลายพันธุ์ได้ในช่วงนี้ที่สำคัญสถานประกอบการมีรางวัลรับรองมาตรฐานในคุณภาพก็จะยิ่งน่าเชื่อถือค่ะ
สำหรับในปีนี้เองเนี่ยทาง AIC Clinic ของเราเนี่ยก็ได้รางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรางวัล Premium Clinic นะครับ
และในช่วงโควิดที่ผ่านมาสถาบันเสริมความงามรายเล็กเดือดร้อนจากโควิด -19 ก็ปิดไปหลายรายส่วนที่เหลือก็ต้องปรับตัวทาง AIC Clinic ก็หนุนให้ผู้ฉีดวัคซีนจัดโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดเพื่อช่วยคนไทยในช่วงโควิดด้วยค่ะ
นี่คือเรื่องของมาตรการในพื้นที่ต่างๆนะครับ